เมื่อเจ้านั่งสมาธิเป็นครั้งแรก เจ้าจะถูกลายล้อมไปด้วยอดีต อนาคต และก็ปัจจุบัน เห็นก้อนเมฆก้อนนั้นไหม มันก็เหมือนกับความคิด มันขยับและเปลี่ยนรูปร่าง แต่ท้องฟ้าก็ยังแตะต้องไม่ได้ เมื่อเจ้าอยากตั้งใจทำสมาธิ เจ้าควรเป็นเหมือนท้องฟ้า ความคิดจะบังเกิด ความคิดเหล่านั้นจะลายล้อมเจ้าไว้ แต่จิตของเจ้า ควรจะตั้งมั่นกับการกำหนดลมหายใจ แล้วเจ้าจะเจอแต่ความว่างเปล่า เมื่อนั้นความเจ็บปวด ความทุกข์และความเครียดก็จะหายไป เหมือนกับก้อนเมฆ จากนั้นเจ้าก็จะพบแต่ความสงบ เหมือนกับท้องฟ้าสีคราม